ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกมีความสุขที่มีครอบครัวดี คนรักดี เพื่อนที่ดี ฉันรู้สึกมีความสุขสำหรับของขวัญแห่งชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ยืนอยู่จุดที่สำเร็จในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีอวัยวะร่างกายที่แข็งแรง ฉันรู้สึกขอบคุณและดีใจที่มีเงินมากมายในบัญชี ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ